สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตู้ควบคุม วาล์วไฟฟ้านะครับ เป็นตู้ไว้สำหรับควบคุมมอเตอร์ วาล์วนะครับ หรือตัวโซลินอยด์วาล์วนะครับ อุปกรณ์ภายในนี้นะครับก็จะมีตัว solar charger นะครับ ตัว เบรกเกอร์ตัว timer นะครับเอาไว้ตั้งเวลาตัว แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัว terminal นะครับ วิธีการต่อนะครับก็จะตามรูปนี้นะครับ ตัวคู่แรกนะครับ จะเข้ากับแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ตัวสีแดงจะเป็นขั้วบวก ตัวสีดำจะเป็นขั้วลบนะครับ คู่ที่2นะครับ ก็จะต่อเข้ากับแผงนะครับ คู่สุดท้ายจะต่อเข้ากับตัวมอเตอร์วาล์วหรือโซลินอยด์วาล์วนะครับ นี่ครับ วิธีการทำงานนะครับ ก็ ตัวถ้าเราหมุนไป ฝั่งสีเขียวนะครับ จะเป็นตัวเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ที่เราสามารถเปิดปิดได้เองนะครับ ตัว manual นะครับ ส่วนมาหมุนมาทางนี้นะครับ ตัวสีฟ้านะครับ จะเป็นตัวตั้งเวลานะครับ นี่ครับตัวโซลินอยด์นะครับ เราจะมาดูวิธีการทำงานเลยนะครับ นี่ครับ
อันนี้เราเปิดวาล์วใช่ไหมครับ เราเปิดสวิตช์ manual ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นสวิตช์
ตัวนี้โซลินอยด์วาล์วที่เอามาใช้นี่เป็นขนาดกี่โวลต์ครับ
manual ครับ
12 โวลต์ครับ
12 โวลต์นะครับ โอเค
ทำการปิดนะครับ
อันนี้ปิดนะครับ แล้วถ้าเราหมุนไปทางขวานี่คือมันจะเป็นยังไงนะครับ
ทางขวาจะเป็นการตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับ เราสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้เองนะครับ ว่าเราจะเปิดปิดตอนไหนนะครับ
โดยการตั้งจากอะไรครับ ตรงนี้
ตั้งจากตัว timer นะครับ ตัวนี้นะครับ
อ๋อ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตั้งได้สูงสุดถึงกี่โปรแกรมครับ
16 โปรแกรมนะครับ ตัวนี้
16 โปรแกรมนะครับ โอเคครับ
ครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับ
ขอเสนอขอราคาหน่อยครับ
ราคานะครับ ตัวตู้นี้ก็ราคา 2,500 บาทนะครับ ส่วนตัว โซลินอยด์นี้ครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ จะราคาอยู่ที่ 750 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัว 2 นิ้วนะครับ ราคา 2,100 บาทนะครับ ตัวแผงนะครับจะเป็น แผงโพลีนะครับ ขนาด 20 วัตต์นะครับ ราคาอยู่ที่
ที่590 บาทครับ
ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ